เม่คณะคอยบาทเป็นน้องเป็นจังไดบาทนี่ทางเขาคอยไปโบสท,ทางเขาคอยไปโบสบาทนี่ น้องน้อยคอยปสิประมาณนี้แล้วมานโดนคอน่นำน้ำบ่ออ่างแล้วนาโดนน้ำบ่ออ่างน้องเป็นยังไดนาโดนน้ำบ่ออ่างเป็นจังซีเลยผลปีนี้ก็ดีสมควรนะเจ้าผลดีผลดี เต่ม้าน้ายัางบนท่านได้มาเนาะมันมาบาดเดียวมันก็สิประมาณนี้แหละทั้งไปเลยต้นไม้ต้นหญ้าทั้งไปเลยบันยังใดก็ยากมันยังบันได้กว้างบันไดเนาะพี่น้องเนาะเคยมาไม่อ่นขนาดเสีเ้ยวอยู่ดอกมาเก็บงานเก็บแถวนี้แหละ น้องมาเก็บงานน้ำกันที่นนองมืออืน่นถวว่านในทงบูไปเน,นาะใาทงบุรุกสิมากเก็บงานแถวนี้แบบะมืออืญเนี่ยมันมีฝนตกของวันแล้วนี่ยองวันแล้วนันทางเผาคอยเป็นกั้นต้านมงนี่มึงนี่เป็นกั้นต้านเป็นกั้นต้าน เดีให้ให้นี่สิเป็นให้ย่างเกีียวให้นี่ให้ย่างเกีียวกับทางย่างแรงเลยทางย่างแรงเลยเป็นพลอยไปเลยพวแหงกระดาษด้วยน้ำดินแต่พวแห้งย่อนยางดอกแหยงย่อนน้ำยัางพวท่านอินมันมากกระทูเลยผลปีนี้ ກະດິກະດິນ້ຳກໍຖັ້ນຄ່ອຍອີມນ້ຳດອກມັນກະອັດໄດ້ມອງນັ້ນກໍຖືວ່າຢູ່ກະຊິຄວາມມອງນີ້ອະນາຄົດກໍບດສດນາປລບລ້ດສກບິ มันยังเห็ดบ่ได้เน,ะนาะน้ำทางแห้งเนาะพี่น้องเนะานปะ,นะป,าปะั่นบ่ได้แล้วปั่นบ่ได้น้ำยังทางแห้งพี่นอ้องน้ำป่าไหลลงมาปัญหากระเซ้า,น,าน้ำกับน้ำห้มนขนาดบ่มันบ่แม่นบ่อน,น,นทางมันก็ยังสิความเนาะ เชิญว่าคอยอาบน้ําตัวนี้ได้ก็ถือว่าความพุ่นเลยน้ําแห้งดีเนาะน้ําหากมาเนาะแต่ว่าพนกัยังบ่ทันได้อิ่มดอกแถวเิงนี่ก็ยังโดนอยู่นแล้วบงอีกไปก็ได้โอ้ เก็บขี้ไม้ไ้าออกกันเด้อตอนน้ำเนี่ยตอนมันมัยังบุขาดนี่ที่ว่ามันเอาไม้นีข้นมาขี้ไม้นีข,นนข้นมาใส่หน้าต่อยเนาะตอนมันขาดมันก็เอาไม้ไปน้ำบบทันังกับป้าไม้ทับเข่าค่อย ป้าไม้ทับเข่าก่อยเลยน้ำตอนมันหน้าโบขาดมันก็สิเอาไม้มาขึ้นมาพูอยู่แถวนี้เนาะไม้มาพูอยู่แถวนี้ทับเข่าค่อยบันเข่าค่อยก็ค่อยเลยขึ้นเองเหมือนเนาะ มอย่ญญานท้อเรียงคุ้นแต่แท่แค่เขานี่นเงยขึ้นเองเนาะกัานหน้าขาดมันก็ปะไม่ลุงไปใส่ทับเข่าค่อยกระเพาเป็นหนาตาเพราะประมาณนี้บบบนี้เนาะ